ออกมาได้มากที่สุดนะครับผม เน้นไปอยู่ที่ สายรูดก็รูดนะครับเน้นไปอยู่ที่8แล้วก็9นะครับสองตัวเน้นรูดนะครับตัวเด่น ประมาณนี้นะครับ สำหรับเด่น8นะครับแอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับ จะเจาะให้ประมาณ3คู่นะครับ ก็จะมี08 81แล้วก็87นะครับประมาณนี้ นะครับหรือกลัวพลาดก็รูดเลยนะครับไม่รูดก็08 81 87 86 89 85ที่คัดออกไปสวยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ8สำหรับตัวที่2นะครับ สูตรบวกออกมาได้มากที่สุดเน้นรูดไปอยู่ที่9นะครับจะมี09 91นะครับแล้วก็9119นะครับ9779นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับหรือว่ากลัวพลาดนะครับก็จะเป็น 09 91 97 96 98 95 ที่คัดออกไป 94 ประมาณนี้ นะครับ สำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับผม สำหรับ9มาแอดจะกลับนะครับใครไม่กลับก็แล้วแต่นะครับเพราะว่า9มันชอบกลับหัวมันชอบกลับหัวนะครับก็จะเป็น06ตัวเด่นเนาะ61นะครับ97เป็น67ประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวย สำหรับ FC มิตรรักที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดให้นะครับก็จับวินได้เลย นะครับชุดวินมีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับสายวินนะครับ สำหรับข้อสอบชุด6ตัว4ตัวก็จะเป็นใช้เลขผสมนะครับ1071นะครับ0188นะครับ1897นะครับ6ตัวเด่นจะเป็น9 1 0 1 8 9นะครับประมาณนี้ สำหรับข้อสอบชุด6ตัวนะครับแอดก็คัดออกมาได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับ FC มิตรรักที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดให้ก็จับวินได้เลยนะครับชุดวินก็มีสิทธิ์มาทุกตัวงวดที่แล้วก็เข้าชุดวินนะครับไม่ว่าจะเป็น81นะครับ73นะครับ91นะครับสายวินของเราก็เต็มเบลนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมี88 99กลับหัวด้วยนะครับ6กับ9ตัวเดียวกัน ประมาณนี้นะครับเบิ้ล นะครับตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับก็มานำเสนอ FC มิตรรักนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับงวดที่แล้วก็เข้าวินของเรานะครับ7318นะครับชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับกด